One two สวัสดีครับท่านสมาชิกชมรมคนชอบ ROMC หรือเกม Ragnarok M Classic นี่เอง วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็จะมาแนะนำการเช่าหุ่นยนต์ บางคนอาจจะไม่ทราบว่าเช่าหุ่นยนต์ตรงไหน ผมก็เช่นกัน ผมไม่เห็นมีช่องไหนทำนะ มีแต่บอกเรื่อง skill สิ่งแรกกันเลยครับ เราต้องมี skill นี้ไหนวะนี่หุ่นยนต์นี่อันนี้ครับ เมื่อขี่หุ่นยนต์แล้ว movement speed มันจะลดลงนะฮะ ให้ up level 5แล้วมันจะวิ่งปกติ แต่ skill นี้มันจะไม่มีผลกับพวก slow แล้วก็เพิ่มความเร็วการเดินนะ ก็ดีแล้วก็อัพพวก arm cannon อะไรพวกเนี้ย knock boost rocket boost ใช่ไหมเข้าเรื่องเลย เดี๋ยวไปตรงนี้ก่อนเลยครับ ซูมยังไงวะ นี่ แบบนี้พื้นที่เช่าเห็นไหมครับวิ่งไปโหแล้วมาสกไกลเลย บางคนไม่รู้ก็จะไปคุย NPC ตัวนี้เดี๋ยวผมจะให้ดู นี่พอเข้ามาโซนนี้ปุ๊บพวกเช่าเป็ดเช่าไก่เช่านกเช่าหมาเนี่ยตรงนี้แหละนี่บางคนจะคุยกับตรงเนี้ยเนี่ยไหนวะอันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้น่าเป็น skin หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ แต่ที่ทำต้องมีตรงนี้ครับ นี่ บริการสร้างเกาะแทนที่จะเขียนว่าสร้างหุ่นยนต์นะ บางคนก็ไม่รู้เนี่ยแล้วก็กดไปเลยครับ จะรู้สึกจะเสียตังค์ด้วยนะ นี่เนี่ยคุยยืดเยอะสุดแล้วนี่เห็นไหมเสียตังค์1,280,000ใช่ไหมมากดไปเลย ได้แล้วครับ นี่ชุดเกราะหล่อเท่หล่อเท่เอาไหนละครับนี่เขาที่ skill นี่ลากมาเลย เอาไม่ลงวะอีเอาลากผิดปะโทต้องลากมันทางนี้ลากทิ้งไป นี่คุณก็จะมีหุ่นยนต์เท่ๆขี่แล้ว แต่จะเดินช้านะ เดินเหมือนเดินปกติ ไม่สามารถวิ่งไวแล้วก็ไม่สามารถช้าได้ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ นี่ในคลิปมันจะสั้นไปผมเปิดอะไรเล่นๆแล้วกัน มีอะไรให้เปิดอีกนี่กล่องขาว เปิดไปเลยครับผม เฮ้ยสมุดการ์ด เฮ้ยอะไรวะ ทีมมาสเตอร์ โอ้ แรมอยู่เด้อ เปิด เปิดสุ่มนี่ว่าสุ่มสองเลย โอ้ยเกาะอะไรวะเนี่ย มีอะไรเปิดให้หมด ฉลองหุ่นยนต์ใหม่ <laughs> สมัยก่อนนี่กัน เคยเห็นเขาแต่งงานกันในแล็กอะแล้วก็แจกของชำร่วยในมอลล็อกอะตลกที่เป่งก็วิ่งตามไปเก็บเลย นี่เราก็มาฉลองหุ่นยนต์ใหม่ครับหุ่นใหม่ ยังไม่ได้ทะเบียนครับ ดาว 0% ผ่อน 20 ปี เปิดไปมีอะไรให้เปิดไป เฮ้ยอะไรวะ ลำเพื่อนเอานี่โอบูบ็อก เงิน 5,000 กับอาหารโง่ๆโหมี200กล่องความจริงต้องเปิดไอ้กล่องเดี่ยวๆนี้ก่อนนะไป นี่มีขี้กากขี้เกลือเศษขยะ พอรวมกันแล้วก็มีมูลค่านะ อันนี้ไม่ต้องสนใจหรอกเศษขี้กากขี้เกลือโอ้โหเก็บมาเยอะแยะ มากมายเกินไปแล้ว อ่ะโอ้โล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 โอ้โล เฮ้ยโอ้ไม่ของดีๆวะ เดี๋ยวไอ้สมุดการ์ดนี่น่าจะ work อยู่ เปิดอะไรอีก เปิดเข้าไป เปิดเข้าไป มีอะไรให้เปิดอีก อ๋อสมุดการ์ดนี่เดี๋ยวขอเปิดอันที่เอ๊ะนี่อะไรวะ กดไป โอบูบ็อกนี่ มา21ใบเปิดไปพร้อม11รัวๆไปเลยจ้า ไป ดาโกล่าเอารูปโหลดไม่ทัน เออ โอ้มีขยนด้วยพี่กา <laughs> รัวๆเลยเอ้ยอันนี้ V5 ครับ มีสองอัลบั้มเปิดไป เฟอร์บี้ในตำนาน บัตเตอร์ไฟ <laughs> ไออันนี้น่าจะดีเนี่ยผมว่ามา มันต้องมีอะไรที่ มันต้องมีอะไรผิดพลาดแล้วล่ะ โอ้โห โอ้พี่โอ้พี่จ๋า โอ้โห เกมนี้ยังคงความเกลือ มาเราขอล่ำลาคลิปนี้กันไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย